คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่าแบบต่อให้เรามีครบเลยนะ บ้านรถเงินทองชื่อเสียง ที่ใครๆก็บอกว่าเนี่ยแหละความสำเร็จ แต่ทำไมลึกๆข้างในมันมันเหมือนยังขาดอะไรไปก็ไม่รู้รู้สึกยังไม่เต็ม ยังต้องหาอะไรต่อ ความรู้สึกแบบนี้นะคะ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากบทความหนึ่งค่ะ ชื่อ นิยามความสำเร็จใหม่ชีวิตที่มีความหมายและคุณค่า ซึ่งเป็นเหมือนการกลั่นความคิดมาจากหนังสือ Rethinking Success พอดีไปเจอในงานหนังสือมาค่ะ ตอนแรกก็สะดุดตาหน้าปกกับชื่อเรื่อง เออ มันชวนให้คิดดีนะ พอได้อ่านเนื้อหาจริง ๆ โห ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยค่ะ เพราะคนเขียนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เขาพยายามเชื่อมโยงประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็เรื่องของคนที่เอ่อประสบความสำเร็จจริง ๆ เพื่อจะหาคำตอบว่าอะไรคือแก่นแท้ของชีวิตที่เรียกว่าสำเร็จแบบมีความสุขจริง ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกมุมมองนี้กันค่ะ ลองมาดูกันว่านิยามความสำเร็จที่เขาเน้นเรื่องความหมาย คุณค่าจากภายในเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกยังไม่พอที่ว่าได้จริงไหมนะคะ เอาละค่ะ งั้นเรามาลองแกะกันดูเลย แนวคิดหลักๆ ที่บทความหรือหนังสือเล่มนี้นำเสนอก็คือ ความสำเร็จในมิติใหม่เนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่สิ่งที่เราเห็นเห็นกันภายนอกเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ทรัพย์สินหรือว่าสถานะทางสังคมอะไรแบบนั้น แต่มันมันลึกลงไปถึงการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับความเป็นตัวเราจริง ๆ แล้วก็การสร้างคุณค่าบางอย่างขึ้นมาด้วย
ครับ คือเป็นการขยายความหมายของคำว่าสำเร็จให้มันให้มันกว้างขึ้นมาอีกนะครับ สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเขาไม่ได้ปฏิเสธความสำเร็จแบบเดิมๆเลยนะ ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเงินทองตำแหน่งไม่สำคัญไม่ใช่แบบนั้น แต่เหมือนชวนให้เรามองเออภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้น คือเอาความสำเร็จภายนอกที่เห็นเห็นกันเนี่ยมาผสมผสานเข้ากับความรู้สึกเติมเต็มจากข้างใน เพื่อสร้างสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นความสำเร็จที่สมบูรณ์ขึ้นมานะครับ คือไม่ใช่แค่ดูดีในสายตาคนอื่นนะ แต่ตัวเราเองนี่แหละที่รู้สึกดีกับชีวิตของเราจริง ๆ
โห ฟังดูดีมากเลยค่ะ งั้นเราลองมาดูกันหน่อยไหมคะว่า องค์ประกอบที่ทำให้เกิดความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ในหนังสือเขาแจกแจงไว้ แปด ข้อเลยนะคะ เริ่มจากข้อแรกซึ่งดูเป็นเป็นรากฐานสำคัญเลย คือการใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับคุณค่าภายใน เขาเน้นมากๆว่าการที่เราเข้าใจตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เราให้ค่าจริง ๆ หลักการที่เรายึดถือคืออะไร และใช้ชีวิตไปในทางนั้นนะคะ มันจะสร้างความรู้สึกมั่นคงจากข้างในทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องวิ่งตามกระแสสังคม แค่ซื่อสัตย์กับ อืม เข็มทิศข้างในของเราเอง
จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเกี่ยวกับการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งเลยนะ หรือ self awareness การยึดมั่นในคุณค่าส่วนตัวหรือ personal values เนี่ย มันเหมือนเราสร้างสมอเรือให้ชีวิตนะครับ ท่ามกลางกระแสสังคมที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา ทำไมมันถึงยั่งยืนกว่าการไล่ตามการยอมรับจากคนอื่น ก็เพราะมันมาจากตัวตนแท้ๆของเราไงครับ ไม่ใช่เปลือกที่เราสร้างขึ้นมา การกระทำที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อมั่นจริง ๆ เนี่ย มันให้พลัง และก็ให้ความรู้สึกมีความหมายที่มันมันมั่นคงกว่าคำชมชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ
ค่ะ พอเรามีแกนหลักที่มั่นคงแล้ว อีกส่วนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตได้มาก ๆ เลย ตามที่เขาบอกก็คือ การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจ อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องมีเพื่อนเยอะ ๆ หรือ connection กว้างๆนะคะ แต่เน้นไปที่คุณภาพของความสัมพันธ์เลย คือการมีใครสักคนหรือกลุ่มคนที่เราเปิดใจคุยได้ทุกเรื่องจริง ๆ มีการรับฟังสนับสนุนให้กำลังใจกันแบบแบบไม่มีเงื่อนไข ในหนังสือเขาอ้างอิงงานเขียนหลายชิ้นเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากทั้งต่อความสุข แล้วก็ความสามารถในการรับมือกับปัญหาด้วย
ใช่ครับ ในทางจิตวิทยา เขาเรียกว่าพลังของสายสัมพันธ์ทางสังคมที่แข็งแรง หรือ strong social connections มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อเบาะรองรับทางอารมณ์เลยครับ เวลาเราเจอปัญหาหรือผิดหวัง การมีคนที่ไว้ใจอยู่ข้างๆเนี่ยช่วยให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้น หรือที่เรียกว่ามีความเข้มแข็งทางใจ resilience นะครับ คือความสามารถในการปรับตัว ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย เป็นที่รักนี่แหละครับ คือพื้นฐานให้เรากล้าออกไปเผชิญโลก และก็สร้างความสำเร็จด้านอื่น ๆ ต่อไปได้ มันเป็นทรัพยากรทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ จากเรื่องคนรอบข้างขยับมาเรื่องงานกันบ้างนะคะ ประเด็นที่ สาม ที่เขาพูดถึงคือ การทำงานที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อผู้อื่น อันนี้น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยที่อาจจะเคยรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ มันก็ดีนะ ได้เงินได้ตำแหน่ง แต่แต่เหมือนยังขาดอะไรไป เขาเสนอว่าการที่เราได้เห็นว่างานของเรามันไปช่วยแก้ปัญหาให้ใคร หรือทำให้ชีวิตใครสักคนดีขึ้นได้จริง ๆ แม้จะเล็กน้อยก็ตามนะคะ มันสร้างความรู้สึกอิ่มเอมใจที่ต่างออกไป เป็นความภูมิใจจากข้างในเลย มันคือการเห็นคุณค่า value ในสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่มูลค่า price ของเงินเดือนหรือโบนัส
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ มันเป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากการทำงานเพื่อตัวเองเป็นหลัก self-serving ไปสู่การทำงานเพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าตัวเรา purpose driven การค้นพบว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมายกับคนอื่นเนี่ย มันไปตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เลยนะครับ ที่อยากรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง ความรู้สึกนี้มันส่งพลังมากนะครับ มันเปลี่ยนทัศนคติที่เรามีต่องานได้เลย จากแค่สิ่งที่ต้องทำกลายเป็นสิ่งที่มีความหมาย และนั่นอาจจะเปลี่ยนนิยามความสำเร็จในอาชีพเราไปเลยก็ได้ ในหนังสือเขาก็ชี้ว่าความรู้สึกแบบนี้มักจะยั่งยืนกว่าความสุขที่ได้จากโบนัสหรือคำชมอีกนะครับ
ค่ะ ต่อเนื่องจากเรื่องการสร้างผลกระทบ ประเด็นถัดมาคือการใช้ความสามารถเพื่อสร้างคุณค่าแก่โลก อันนี้เหมือนจะขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ เขามองว่าเราทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัว มีสิ่งที่รักทำได้ดี การได้นำพรสวรรค์หรือทักษะพวกนี้ไปใช้สร้างประโยชน์ ไม่ใช่แค่กับคนใกล้ตัว แต่ขยายไปสู่สังคม ชุมชน หรือสิ่งแวดล้อม มันทำให้ความสามารถที่เรามีมันอืมมันเปล่งประกายขึ้นมา มีความหมายอย่างแท้จริง เหมือนเป็นการตอบคำถามว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างความแตกต่างอะไรให้กับโลกใบนี้ได้บ้าง
ถูกต้องครับ นี่คือการมองไปถึงเรื่องมรดก หรือ legacy ที่เราอยากจะทิ้งไว้ข้างหลังอ่ะ ในกรอบคิดของนิยามความสำเร็จใหม่นี้ การใช้ศักยภาพของเราเพื่อส่วนรวม contributing to the greater good เนี่ย มักจะถูกมองว่าเป็นจุดสูงสุดอย่างหนึ่งของความสำเร็จเลยครับ เพราะมันสะท้อนว่าเราก้าวข้ามความต้องการส่วนตัวไปได้ ไปสู่การตระหนักว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่า และเราก็มีส่วนรับผิดชอบที่จะทำให้มันดีขึ้นตามกำลังที่เรามี มันคือการเปลี่ยนจากฉันเป็นเราในสเกลที่กว้างขึ้นนะครับ
โห ทั้งเรื่องงาน เรื่องสร้างคุณค่า เรื่องความสัมพันธ์ ฟังดูต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นที่ ห้า ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การมีความสมดุลระหว่างงาน ชีวิตและจิตใจ อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นๆ แต่ในหนังสือเขาเล่าจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเลยค่ะ ว่าเคยเป็นคนบ้างานมาก ทุ่มสุดตัวจนสุขภาพกายพัง สุขภาพใจก็แย่ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ห่างเหินไปเลย จุดนั่นเองที่ทำให้เขาตระหนักว่า การดูแลตัวเองทั้งพักผ่อนออกกำลังกาย หาเวลาอยู่กับธรรมชาติทำสมาธิ รวมถึงการให้เวลาที่มีคุณภาพกับครอบครัว คนที่รักเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่มาขัดขวางความสำเร็จนะ แต่มันคือส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ความสำเร็จนั้นมันยั่งยืน แล้วก็มีความหมายจริง ๆ
นี่คือหัวใจของแนวคิดเรื่องความสำเร็จแบบองค์รวม หรือ holistic success เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นเรื่อย ๆ ว่าชีวิตเรามันไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว แต่มันคือการบูรณาการทุกมิติเข้าด้วยกัน ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต ความสัมพันธ์ การงานอาชีพคำว่าสมดุลในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงต้องแบ่งเวลาเท่า ๆกันเป๊ะๆนะครับ แต่คือการตระหนักว่าทุกด้านมันเชื่อมโยงกัน ส่งผลถึงกัน การบริหารจัดการให้องค์ประกอบเหล่านี้ มันเกื้อหนุนกันต่างหาก ที่จะนำไปสู่ความพึงพอใจและความสำเร็จที่แท้จริงในระยะยาว มันไม่ใช่การประนีประนอมนะครับ แต่เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงกับทุกด้านของชีวิตเลย
ค่ะ พอพูดถึงการดูแลจิตใจก็เชื่อมมาถึงประเด็นที่ หก พอดีเลยค่ะ คือการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณและปัญญา เขาเล่าว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างใหม่สำหรับผู้เขียนเหมือนกัน จากเดิมที่อาจจะเน้นหาความรู้ภายนอกเป็นหลัก เช่น ความรู้ทางวิชาการ ทักษะทำงานต่างๆ ก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาโลกข้างในมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใคร่ครวญเรื่องความหมายของชีวิต spiritual growth หรือการพัฒนาสติปัญญา ความเข้าใจในตัวเองและคนอื่น intellectual growth ผ่านการอ่านหนังสือหลาย ๆ การฝึกสติ ทำสมาธิ หรือแค่เปิดใจรับฟังมุมมองที่ต่างออกไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยให้มองโลกได้กว้างขึ้น ลึกซึ้งขึ้น ไม่ตัดสินอะไรง่าย ๆ ค่ะ
ครับ ประเด็นนี้ตอกย้ำแนวคิดเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning นะครับ ที่ไม่ได้จำกัดแค่การเรียนในห้องเรียน หรือการเพิ่มทักษะทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเติบโตทางปัญญา หรือ wisdom และความเข้าใจในมิติที่ลึกซึ้งของชีวิตด้วย การพัฒนาภายในอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันช่วยเสริมสร้างความสามารถในการปรับตัว adaptability ให้เราเท่าทันโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังช่วยให้เรามีปัญญาในการนำทางชีวิต การตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ มีคุณธรรมมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญมากสำหรับความสำเร็จในนิยามที่กว้างขึ้นแบบนี้นะครับ
ดูแลตัวเองเติบโตจากข้างในแล้วคำถามสำคัญต่อมาที่เขาชวนให้คิดคือ แล้วเรากำลังใช้ทรัพยากรที่แพงที่สุดของเราอย่างเวลาและพลังงานไปกับอะไร นี่คือประเด็นที่ เจ็ด ค่ะ การใช้เวลาและพลังงานกับสิ่งที่มีความหมาย เพราะวันหนึ่งๆเรามีเวลาจำกัด พลังงานก็จำกัด การเลือกอย่างมีสติว่าจะทุ่มเทสิ่งเหล่านี้ ไปกับกิจกรรมไหน คนไหน หรือเป้าหมายไหนที่เราเห็นว่ามีคุณค่าจริง ๆ มันทำให้แต่ละวันของเราไม่ผ่านไปแบบสูญเปล่านะคะ ในหนังสือถึงกับกระตุ้นให้เราลองทบทวนดูเลยว่า วันวันหนึ่งเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง มันสอดคล้องกับคุณค่าที่เราเชื่อไหม มันสร้างประโยชน์ให้ใครหรือเปล่า
ใช่ครับ นี่คือหลักการของการใช้ชีวิตอย่างมีเจตนาจง หรือ intentional living ซึ่งมันตรงข้ามกับการใช้ชีวิตแบบไหลไปตามกระแส หรือทำตามๆกันไปนะครับ มันคือการที่เรากลับมาเป็นผู้ควบคุมชีวิตตัวเองจริง ๆ มีสติรู้ตัว mindfulness แล้วก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าจะจัดสรรทรัพยากรที่มีจำกัด ทั้งเวลา พลังงาน หรือแม้แต่ความสนใจ attention ไปยังสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ ในนิยามความสำเร็จใหม่นี้ การเลือกที่จะไม่ทำบางอย่างก็สำคัญไม่แพ้การเลือกที่จะทำเลยนะครับ เพราะมันคือการปกป้องพื้นที่ให้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ
เดินทางมาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งอาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ๆ เลยนั่นคือการรู้สึกพอใจและขอบคุณกับสิ่งที่มี เขามีตัวอย่างเรื่องการเรียนรู้ที่น่าสนใจมาก คือผู้เขียนเล่าว่ามักจะมีคนชวนไปเรียนคอร์สต่างๆ ตลอดเลย เพราะเห็นว่าเป็นคนใฝ่รู้ แต่จริง ๆ แล้วผู้เขียนค่อนข้างเลือกมาก จะเรียนเฉพาะสิ่งที่เห็นว่าจำเป็นมีประโยชน์จริง ๆ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เดี๋ยวนี้หันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่แล้วมากขึ้น ทั้งหนังสือที่ยังไม่ได้อ่าน ใบประกาศหรือทักษะความรู้ที่สะสมมา แล้วเกิดความรู้สึกขอบคุณ gratitude และพอใจ contentment ว่าเออจริง ๆ เราก็มีต้นทุนดีๆ อยู่ไม่น้อยนะ แทนที่จะวิ่งหาแต่ของใหม่ๆ ลองเอาสิ่งที่มีอยู่มาต่อยอดดูก่อนไหม ไม่ได้แปลว่าให้หยุดพัฒนานะคะ แต่เป็นการเริ่มจากฐานที่เรามีด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง ซึ่งมันนำความสุขความสบายใจมาให้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ
พลังของความรู้สึกขอบคุณและความพอใจนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ย มันช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองของเราเลย จากที่เคยมองแต่สิ่งที่ขาด หรือสิ่งที่ยังไม่มี ซึ่งมันมักจะนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจ การเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เรื่อย ๆ ให้หันมามองเห็นและชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน ทัศนคติแบบนี้ไม่ใช่แค่ช่วยลดความเครียดความกังวลนะครับ แต่ยังช่วยให้เรานิยามคำว่าเพียงพอ หรือ enoughness ในชีวิตของเราได้ชัดขึ้นด้วย มันคือการตระหนักในคุณค่าของปัจจุบันขณะ แล้วก็ใช้สิ่งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการก้าวต่อไป อย่างมีความสุขและมั่นคงกว่าเดิมครับ
พอได้ฟังครบทั้ง แปด องค์ประกอบแล้ว เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะ ว่านิยามความสำเร็จที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอมันเป็นภาพที่กว้างและลึกกว่าที่เราอาจจะเคยคิดจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เป็นการถักทอองค์ประกอบต่างๆ ทั้งข้างในข้างนอกเข้าด้วยกัน ทั้งการรู้จักตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเอง มีความสัมพันธ์ที่ดีทำงานที่มีความหมาย สร้างประโยชน์ให้โลก รักษาสมดุล เติบโตทางปัญญาจิตวิญญาณ ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า แล้วก็รู้สึกขอบคุณสิ่งที่มี มันเหมือนเป็นการเติมมิติอื่น ๆ เข้าไปในนิยามความสำเร็จแบบเดิม ๆ เพื่อให้ภาพรวมมันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็น่าพอใจมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ อาจจะมองได้ว่ามันเป็นเหมือนเข็มทิศหรือกรอบความคิดใหม่ ที่ช่วยให้เราประเมินเส้นทางชีวิต ทางเลือกต่างๆ ได้รอบด้านมากขึ้น มันอาจจะช่วยตอบคำถามในใจของคนไม่น้อยเลยนะครับ ที่รู้สึกว่า เออแม้จะประสบความสำเร็จตามที่สังคมบอกแล้ว แต่ทำไมยังรู้สึกว่างเปล่า หรือยังไม่พออยู่ และที่สำคัญคือ เขาก็ย้ำว่าแนวคิดนี้เปิดกว้างสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตกำลังเริ่มต้นสร้างตัวเพิ่งประสบความสำเร็จ หรือกำลังทบทวนตั้งคำถามกับทางที่เดินอยู่ การลองนำองค์ประกอบเหล่านี้มาพิจารณาดู อาจจะช่วยให้เราค้นพบนิยามความสำเร็จที่เป็นของเราเอง และมีความหมายกับเราจริง ๆ ก็ได้นะครับ
ต่อยอดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือเมื่อเราพิจารณาองค์ประกอบทั้ง แปด นี้แล้ว บางทีความสำเร็จที่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เราไปถึงแล้วก็หยุดนิ่ง จบแล้ว แต่อาจจะเป็นเหมือนการเดินทางที่เราต้องคอยปรับสมดุล เรียนรู้แล้วก็เติบโตอยู่เสมอไปตลอดชีวิตคำถามก็คือ แล้วถ้าวันนี้เราอยากจะเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางสู่ความสำเร็จที่สมบูรณ์ในแบบของเราเอง มีอะไรเล็กๆ สักอย่างที่เราพอจะปรับเปลี่ยนหรือเริ่มต้นลงมือทำได้เลยบ้างไหมคะ ลองนำคำถามนี้กลับไปขบคิดกันดูนะคะ